แข่งขันกับคนมีตำแหน่ง แข่งขันกับคนมีตำแหน่ง มีหน้าที่ที่ดี เดี๋ยวก่อนนะจ้ะ จับต่อ เพิ่นมีวุฒิภาวะหลายกว่าเจ้าเด้ เบิ่งแหน่ เพิ่นอยู่ในตำแหน่งใหญ่แหมจ้า นี่เบิ่งเพิ่นอยู่ในตำแหน่งใหญ่ มันก็เลยเกิดการแข่งขันเกิดขึ้น ในสายงานของเจ้าที่เจ้ายื่นซองประมูล บ่ว่าสิงานรับเหมาก่อสร้าง บ่ว่างานอิหยังนี่ ที่เจ้าเฮ็ดนี่ เกี่ยวกับงานก่อสร้างบ่ มันเน้นงานก่อสร้าง แต่ว่าธนาคารนี่บ่เด้อจ้า ธนาคารที่หนูบอกไปแล้ว เจ้าไปยื่นเรื่องไว้ ธนาคารสิอนุมัติให้เด้อจ้าเด้อ แบบนั้นเลยมันขึ้นมา แต่ว่าอันนี้เกี่ยวกับงานสายงานที่เกี่ยวกับงานก่อสร้างโดยเฉพาะเลย ว่าแม่นแล้วซะ รู้สึกมันขึ้นมาแบบนี้ หนูจับพลังงานได้แบบนี้ ว่าสิมีการขัดแย้งกันในซองประมูล ในไอ้งานสายงานของเจ้า ที่ไปติดต่อ